สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงคำถามยอดฮิตมากๆเลย ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ว่าปุ๋ย AB คือปุ๋ยอะไรนะคะ ซึ่งโบศรีเองนะคะก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลยนะคะ ก็เลยไปสืบค้นข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆ เพื่อนำมาเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ ปุ๋ย AB หรือปุ๋ยสต๊อก A และปุ๋ยสต๊อก B เป็นปุ๋ยที่ไว้ใช้สำหรับปลูกพืชไฮโดรโปนิกหรือพืชไร้ดินนะคะ จัดเป็นปุ๋ยเคมีชนิดหนึ่ง ใช้เป็นธาตุอาหารสำหรับพืชทดแทน แหล่งอาหารหลักที่มาจากดินค่ะ โดยสาเหตุที่จำเป็นที่จะต้องแยกปุ๋ย A และปุ๋ย B ก่อนที่จะนำมาผสมเพื่อใช้งานนั้น เพราะว่าสารเคมีบางตัวเมื่อผสมกันในความเข้มข้นที่สูงนะคะ เช่นธาตุแคลเซียมและฟอสเฟตเป็นต้น จะทำให้เกิดตะกอนจนพืชไม่สามารถดูดซึมธาตุอาหารเหล่านั้นไปใช้งานได้ค่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งของปุ๋ย AB นะคะ ก็คือความประหยัด เพราะการใช้ปุ๋ย AB นั้นเปรียบเสมือนการผสมปุ๋ยใช้เองในปริมาณครั้งละมากๆ ได้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบถ้วนนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อหลายครั้งหรือหลายชนิดเพื่อมานำมาประกอบใช้เองค่ะ แต่ก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะคะ ก็คือระยะเวลาในการเก็บ และหากผสมผิดวิธีหรือไม่ได้อัตราส่วนที่ถูกต้อง ก็อาจจะทำให้เกิดตะกอนได้ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องหรือส่งผลเกี่ยวกับเรื่องสารเคมีตกค้างแต่อย่างใดค่ะ ผู้ใช้หลายคนนะคะ มักเข้าใจผิดว่า ปุ๋ย AB ว่า เข้าใจผิดว่า ปุ๋ย AB นะคะ เป็นปุ๋ยเคมี แต่ทำไมถึงสามารถนำมาใช้กับผักไฮโดรโปนิกที่เป็นพืชปลอดสารพิษได้นะคะ นั่นก็เพราะว่าความหมายของพืชปลอดสารพิษคือ พืชที่ไม่ได้รับสารเคมีที่เป็นพิษ เช่น สารเคมีกำจัดแมลงต่างๆ เป็นต้นนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เกิด ข้อสงสัยกันมากก็คือค่าไนเตรตของพืชผักสวนครัวที่ปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคะ มักจะสูงกว่าพืชที่ปลูกแบบปกตินะคะ จะทำให้เกิดอันตรายหรือไม่ ซึ่งคำตอบก็คือถ้าเราปลูกได้ถูกต้องตามวิธี คือการให้น้ำแทนสารละลายก่อนการเก็บเกี่ยว สองถึงสาม วัน หรือค่อยๆลดปริมาณปุ๋ยลงเรื่อยๆนะคะ ก็จะช่วยลดค่าไนเตรตที่ตกค้างในผักได้มากนะคะ รวมถึงการใช้ปุ๋ย AB ที่มีคุณภาพนะคะ ก็เป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งเช่นกันค่ะ สำหรับความแตกต่างระหว่างปุ๋ยเคมีและสารเคมีนะคะ หลายคนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำว่าเคมีที่ใช้สำหรับการเกษตร ทำให้เกษตรกรหรือผู้ขายส่วนมากนะคะ มักจะหลีกเลี่ยงคำว่าเคมีทุกประเภทแล้วนิยมใช้ อินทรีย์เป็นหลักนะคะ เพราะว่ากังวลว่าจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพ รวมทั้งยังส่งผลต่อผลผลิตที่อาจจะมีสารตกค้างอีกด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วปุ๋ยเคมีทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นชนิดเม็ด ชนิดน้ำ หรือชนิดผงนะคะ ล้วนไม่มีความอันตรายใดๆเกิดขึ้นต่อผู้บริโภค เกิดขึ้นต่อผู้ใช้และผู้ผลิตเลยนะคะ โดยอธิบายง่ายๆดังนี้ค่ะ ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยที่มีธาตุอาหารทางเคมีที่พืชต้องการ สิบหก ธาตุนะคะ ซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตอยู่ของพืช ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมนะคะ ซึ่งในดินธรรมดาหรือแม้กระทั่งปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ก็จำเป็นต้องมีธาตุอาหารเหล่านี้ แต่ในปริมาณที่น้อย เพื่อดำรงการเพื่อดำรงชีวิตอยู่ของพืชนะคะ ธาตุอาหารเคมีเหล่านี้จึงไม่เป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะคะ คือสารเคมี ที่มีไว้เพื่อกำจัดศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นแมลง เชื้อรา วัชพืชนะคะ ซึ่งสารเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอยู่ของพืช แต่มีไว้เพื่อป้องกันผลผลิตเสียหายจากการเป็นโรคเท่านั้นนะคะ สรุปง่ายๆก็คือ ปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยที่มีธาตุอาหารทางเคมีที่พืชต้องการ ซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตอยู่ของพืช ส่วนสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะคะ คือสารเคมีที่มีไว้เพื่อกำจัดศัตรูพืช ซึ่งเหล่าซึ่งสารเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอยู่ของพืชค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลส่วนนี้นะคะ โบสีได้นำมาจากเว็บไซต์ ไอดีไซน์ออร์แกนิก ดอท คอม ค่ะ สำหรับความปลอดภัยของผักไฮโดรโปนิกนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกถามกันมามากมายคำหนึ่งเลยว่า ด้วยความกังวลว่าผักชนิดนี้นะคะ ต้องแช่อยู่ในธาตุอาหารที่เป็นเคมีอย่างหนึ่ง เมื่อบริโภคเข้าไปอาจทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ พืชเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ดูดกินอาหารทางรากในรูปแบบของแร่ธาตุนะคะ ที่อยู่ในรูปของอิออนหรือประจุเท่านั้นนะคะ แม้ว่าเราจะปลูกพืชลงดินแล้วทำการให้ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยเหล่านี้ก็ยังไม่เป็นประโยชน์ต่อพืชจนกว่าจะถูกย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ในดินนะคะ จนกระทั่งกลายเป็นแร่ธาตุที่อยู่ในลักษณะของเคมีธาตุอาหารพืชนะคะ แล้วละลายลงอยู่ในน้ำในดิน จากนั้นพืชจึงดูดซึมเข้าไปใช้งานได้ค่ะ สรุปแล้วก็คือ ไม่ว่าเราจะปลูกพืชแบบไฮโดรโปนิกหรือปลูกพืชในดิน พืชก็จะต้องดูดใช้สารอาหารในรูปของประจุของแร่ธาตุ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นเคมีเช่นกันนะคะ โดยพืชจะนำเอาแร่ธาตุต่างๆนะคะ ไปใช้ในการสร้างสารประกอบอินทรีย์โมเลกุลใหญ่อื่นๆ ได้แก่ โปรตีน แป้ง ไขมัน หรือวิตามินต่างๆนะคะ ให้มนุษย์นำมาบริโภคอีกที ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณยังรับประทานผักที่ปลูกบนดินด้วยปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะคะ คุณก็ไม่ควรที่จะกังวลกับการบริโภคผักที่ปลูกด้วยปุ๋ย AB หรือว่าผักไฮโดรโปนิกเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องการสะสมของไนเตรตนั้นนะคะ ที่พืชต้องการนำไปใช้มากในช่วงการพัฒนาทางด้าน ลำต้นกิ่งหรือใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกในรูปแบบใด ก็จะต้องพบว่ามีไนเตรตอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งถ้ามีไม่เกิน สองพัน ถึง สามพัน มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นผักที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ในประเทศไทยของเราเองนะคะ ก็มีแสงแดดที่ค่อนข้างที่จะจัดเลยทีเดียวนะคะ พืชจึงมีการสังเคราะห์แสงค่อนข้างสูง แล้วก็ทำให้อัตราการเปลี่ยนแปลงไนเตรตในลำต้นพืชนะคะ กลายเป็นกรดอะมิโนกลูตาเมตนะคะ ที่เกิดขึ้นค่อนข้างเร็วด้วยนะคะ ส่งผลให้มีปริมาณของไนเตรตลดลงนะคะ อีกทั้งการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็สามารถที่จะลดไนเตรตก่อนการเก็บเกี่ยวได้อย่างง่ายดาย โดยการงดให้ปุ๋ยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ก่อนการเก็บเกี่ยวนะคะ พืชก็จะสามารถช่วยลดปริมาณของไนเตรตได้นะคะ ส่วนนี้นะคะขอขอบคุณขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรรมศักดิ์ทองเกตนะคะ ที่ แล้วก็เรียบเรียงข้อมูลโดยเว็บไซต์เมดไทยนะคะ หากมีข้อมูลใดนะคะที่คลาดเคลื่อนหรือว่าข้อสงสัยนะคะ คุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ด้านล่างของวิดีโอของวิดีโอได้เลยนะคะโบสีเองนะคะ ก็เพิ่งที่จะสนใจในเรื่องนี้นะคะ เมื่อปลายปีหกสี่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ข้อมูลต่างๆนะคะ ก็อาจจะยังไม่แน่นนักสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอที่จะแนะนำส่วนเล็กๆที่เกิดจากประสบการณ์นะคะ ของการปลูกผักที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมได้บ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ